จ้ะพี่น้อง
สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านจ้า มาพ้อกันอีกคือเก่าจ้ะพี่น้อง พ้อกันในบรรยากาศยามเช้าๆของวันที่ 16 พฤศจิกายน ปี พ.ศ. 2568 จ้ะ นี่พาเลาะโคกเลาะป่าอีกคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้อง ตามหาเห็ดเผิ้งจ้ะพี่น้อง ลุ้นความหมานนำสาวป๊อบยาวๆจ้ะมื้อนี้ สิหมานบ่จ้ะพี่น้อง สิหมานเต็มสองตาบ่จ้ะ เอาไปลุ้นไปชมนำกันจ้า
ไข่จ้ะพี่น้อง สองตุ่ม เห็นแล้วจ้ะพี่น้อง สิ่งที่ตามหา นี่ละจ้า มาเดิกแน่เด้อจ้ะพี่น้อง มาเดิกอีกคือเก่าละจ้ะ กะบ่มาเดิกกะบ่ทันเขาเจ้าจ้ะพี่น้อง นี่กะแม่นเด้อจ้ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งขาวเผิ้งไข่จ้ะ ตัวนี้เป็นเห็ดเผิ้งแดงครามจ้ะพี่น้อง ตุ่มเพิ่นห่มนี่สิเป็นสีเหลืองจ้ะ อีกดอกนึง โอ้ย ขาอีกจ้ะ แดงคราม ดอกนึงจ้ะ ห่มนี่สิเป็นสีชมพู สีออกเหลืองๆจ้ะ สามดอกจ้ะพี่น้อง สี่ดอกพี่ เห็ดเผิ้งแดงครามจ้า ตัดขาทีหลังจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง โอ้ย ดินแห้งๆยังออกอยู่เด้อจ้ะ ตัดขาทีหลังจ้ะ บ่ทันเบิดเด้อจ้ะพี่น้อง โอ้ย หลังๆไปเบิ่ง ป๊าด ดอก อุ้ย เอารุ่นนี้ละจ้ะพี่น้อง จะเต็มตาไว้ รุ่น แดงคราม ดอกหนึ่งจ้ะ อีกดอกหนึ่ง แดงคราม หาหมู่เพิ่นก่อนจ้ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง ผึ้งครามจ้ะ ดอกยังไงน้อยจ้ะพี่น้องมึงเนี่ย เอ้าสาวป๊อบจะตัดขาทีหลังเอาดอกจ้ะ ดอกนี้เห็ดผึ้งขาลายจ้ะพี่น้อง ไม่เคยได้เคยหมาน พี่น้องมาบาน อุ้ย มากอดกันเห็ดเหล่าสาวที่บ้านนี่โอ้ย ปาดพี่น้อง ตัดขาทีหลังจ้า อุ้ย อุ้ย ดอกหนึ่งจ้า ตุ่ม พี่น้อง ดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งจ้า ผึ้งขาลาย อีกดอกหนึ่งจ้ะ อ้าว ลุ้นความหมานนำกันไปยาวๆเลยจ้ะพี่น้อง ว่าสิหมานเห็ดหยังแน่จ้ะ มื้อนี้หลักๆก็สิเป็นเห็ดผึ้งอีกคือเก่าแหละจ้ะพี่น้อง เป็นแดงเลยจ้ะ พุ้น ย้ายไปเลยจ้ะพี่น้อง พุ้น ข้างในพุ้นจ้ะ หัวเป็นแดงๆเลย ปาด พุ้น พุ้นอีก ย้ายไปจ้ะพี่น้อง พี่ พี่ โอ้ย หมานนะจ้ะพี่น้อง นี่ ฮะ เคยได้เคยหมานจ้ะพี่น้อง ตรงนี้ พุ้น เอายาวๆเด้อจ้ะพี่น้อง ปาด ตั้งหลังหลังเด้อจ้ะพี่น้อง สาบ่ได้จ้ะ เป็นแดงเลยจ้ะพี่น้อง สาบ่ได้จ้ะ สาบ่ได้ โอ้ย พุ้น ข้างในพุ้น โอ้ย พี่จ้ะพี่น้องจ้ะ พี่ ตัวได้ดอกน้อยเสียใบตองปลูกไว้เด้อ ตัวนึง พี่ พุ้นอีก ปาด พี่น้อง ตูมจ้ะพี่น้อง เพิ่นขาลาย มันเป็นผอกคือเป็นหมู่ มันตัวผอกคือถอดเทื่อละดอก หลังจากตามหากันมาดนจ้ะพี่น้อง เห็ดแดงครามบ่พ้อ เก็บเห็ดผึ้งขาลายจ้ะ เก็บต่อจ้ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ตูมหนึ่งจ้ะ โอ้ ห่มเดียวกันเด้อจ้ะพี่น้อง เห็นแล้ว ผึ้งกระดุม อุ้ย อีกดอกหนึ่ง กำลังขึ้นจ้ะ โอ้ โอ้ย เห็นอีกดอกหนึ่ง โอ้ย ตัวนี้ดอกใหญ่เพิ่นจ้ะพี่น้อง ออกตรงไหนมีต้องออกใหม่ ออกก่อนบาด เผิ้งกระดงจ้ะ กระดงจ้ะพี่น้อง ผักเลยจ้ะ พุ้น โอ้ย ถ้าปล่อยเพิ่นใหญ่จ้ะพี่น้อง พี่ พี่ เห็นบ่จ้ะ เห็ดเผิ้งเขาจ้ะพี่น้อง พุ้นแนมไปข้างในยังเห็นอยู่จ้ะ ถอยหลังกลับจ้ะพี่น้อง ขึ้นขึ้น อุ้ย หัวเป็นสองๆ เลย โอ้ย ถ้าปล่อยดอกใหญ่พี่น้อง เห็นบ่จ้ะ สิบ่เคลียร์เด้อจ้ะ หัวใหม่ยังสิมาเอา นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ย คักคักคักจ้ะ โอ้ย หลายแฮง บ่สังเกตนี่บ่เห็นเลยจ้ะพี่น้อง มึงเนี่ย นี่ นี่ ปาด พี่ บุ้ย คักคักคักจ้ะพี่น้อง เอาตัวใดผิดไปก่อนจ้ะ อุ้ย ดอกน้อยเพิ่นหลายคัก พี่อีก ดังเอียดเอียด บ่แม่นตดเด้อจ้ะพี่น้อง เสียงเกิบ จ้ะพี่น้อง ปกไว้ซะก่อนเด้อจ้ะ คนก็มาแล้วพี่น้อง ตุ่ม เผิ้งกระดงจ้ะ โอ้ย เก่งมาก คนก็หลายหลายจ้ะพี่น้อง สไลเปอร์ก่อนจ้ะ หัวเป็นสองๆ แล้วบานพี่น้อง พุ้น มันก็บ่ใหญ่ นี่ เอาดอกมันใหญ่เด้อจ้ะ พุ้นอีก ปาด ตัวใดบ่ใหญ่ปกไว้ก่อนจ้ะพี่น้อง ย่านคนมาเคลียร์ ปาด อิหยังมาโผดมาโผดบาด โอ้ย แต่ดอกใหญ่พี่น้อง โอ้ย เพิ่นกระดง โพดโพดโพ ยังสิมาโพดมาโพดแต่พี่น้อง เห็ดเดือน 12จ้ะพี่น้อง โอ้ เห็นก็ต้องเอาเลยจ้ะพี่น้อง อดบ่ได้ เห็ดเผิ้งเขาเด้อจ้ะนี่ โอ้ย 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 บ่เขี่ยเด้อจ้ะ ดอกมันยังบ่ทันใหญ่จ้ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งขาลายจ้ะพี่น้อง เผิ้งขาลายก็ห่างเลยเด้อจ้ะ โอ้ ดอกนึง จ้ะพี่น้อง นี่ ตัดขาทีหลังเด้อจ้ะ สาวป๊อบสิแพนกล้องให้พี่ให้น้องรับชมจ้ะ นี่ ข้างในจ้ะ พี่น้องมึงนี่ อุ้ย แพ็คคู่ ช็อตบางตอนสาวป๊อบกะบ่ได้ถ่ายทำให้พี่ให้น้องรับชมเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าสวยมากเขาเจ้าก็มาหลายคือกันจ้ะพี่น้อง ฮะ ลุ้นนำกันยาวๆจ้ะ ย้อนแสงเลยจ้ะพี่น้อง แดงคราม นั่น พลาด นั่น เอ้ย จ้า เฮ้ย เอื้อมมือมาเก็บนำสาวป๊อบเด้อจ้ะพี่น้อง พู้นอีกดอกหนึ่ง เพิ่นบังจ้ะพี่น้อง ถ้าเขาบ่ถืกทางนี่แนมบ่เห็นเลยเด้อจ้ะ แพ็คคู่จ้ะ ดอก อ๋อ ถึงสิห่างก็ได้เก็บไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง เบิ่งนี่จ้ะพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ดอก ห้าดอก โพดโพ นี่ เบิ่งนี่ เอ้ย เป็นก้อนๆเลยจ้ะ ลุยจ้า ลุย แม่นเบิดเด้อจ้ะนี่ เอาแต่ดอกใหญ่เพิ่นจ้ะ นี่จ้า ปึ๊บ นี่ ดอกนึงจ้ะพี่น้อง เผิ้งขมิ้น เห็ดเผิ้งติ้วจ้ะพี่น้อง นี่ โอ้ เผิ้งหวานจ้ะ เผิ้งพอก เป็นหมู่เลย นี่ไต่คอน นี่ก็จะเป็นไม้เห็ดเผิ้งนกยูงจ้ะพี่น้อง สิมีบ่จ้ะ เห็ดเผิ้งนกยูงจ้ะ ดอกหนึ่ง โอ้ อีกดอกหนึ่งไกลๆจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ
สองตุ่มจ้า ห่างแฮงเด้อจ้ะ เห็ดเผิ้งขาลาย สองดอกจ้ะ เห็ดหน้าหนาวนี่สิขาสั่นเด้อจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง ขมิ้น สองดอก เป็นเห็ดเผิ้งขาลาย ถืกแดด หลังมันสิแตกจ้ะ แพ็คคู่จ้า สวยคือเก่า สวยงามจ้ะ สวย ตุ่มหนึ่งจ้ะ หมู่นี่ถือว่าใหญ่เติบ
ตุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้อง
บ่สังเกตนี่บ่เห็นเด้อจ้ะ ดำใส่กันเลยกับขี้ดินกับใบไม้ ถ้าดอกใหญ่นี่บ่มีตาใส่เด้อจ้ะพี่น้อง เห็ดมื้อนี้
จ้ะ
สวยอีกแล้ว นี่จ้ะ งามจ้า แดงคามจ้ะพี่น้อง พี่ดอกเนาะ ดอกงามจ้ะพี่น้อง โอ้ย ขาตันดีแฮง พี่ แดงคามจ้ะ ผุ่นดอกน้อยเพิ่น พี่น้องเนี่ย แดงขาเตี้ย เห็นบ่ อุ้ย ขา แดงขาเตี้ย แดงปลาสะแบงเลยจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง เบิ่งยอดได้ยอดหมาน มื้อนี้ก็ถือว่าหมานสุดยอดอลังการอีกคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้อง ผู้หลักๆก็สิเป็นเห็ดเผิ้งรวมๆแล้วจ้ะมื้อนี้ หมานสารพัดเห็ดเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้นำความหมานมาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่าละจ้ะ เต็มกะต่าจุ่มบุ่มจ้ะพี่น้อง ถ้าเป็นดอกใหญ่นี่เต็มสองกะต่าเด้อจ้ะพี่น้อง เห็ดเพิ่นก็ยังดอกน้อยๆอยู่จ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปวันที่ 16 พฤศจิกายน ปี พ.ศ. 2568 จ้ะ ยอดได้ยอดหมาน มื้อนี้ก็นำความหมานมาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่าละจ้ะพี่น้อง หลักๆก็สิเป็นพวกเห็ดเผิ้งรวมละจ้ะ ดอกน้อยๆ แต่ว่าถ้าเป็นดอกใหญ่นี่เต็มกะสองกะต่าเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเห็ดกะออกบ่ทั่วดอนจ้ะพี่น้อง ออกเป็นหม่องเป็นหมาย บางหม่องก็ออก บางหม่องก็บ่ออกจ้ะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้กะเว้าโดนบ่ได้จ้ะพี่น้อง พู้น ลงเม็ดแล้วจ้ะพี่น้อง ฝนก็ตก เห็ดก็ออก หามื้อนี้ก็ถือว่าอลังการคือเก่าจ้ะพี่น้อง ก็สิฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะพี่น้อง ชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องเลาะป่ากับตาหนาไว้นำเด้อจ้า อื่นคอยรอลุ้นนำสาวป๊อปจ้ะว่าสาวป๊อปพาหาอยู่หากินแบบใดจ้ะพี่น้อง สิขึ้นห้วยลงฮ่อง สิเลาะโคกเลาะป่าก็คอยรอลุ้นคอยติดตามมื้ออื่นเลยจ้ะพี่น้อง ว่าสิหมานหยังแน่เนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้บ่เว้าหลายยายห่างจ้ะพี่น้อง เริ่มแฮงมาเรื่อยแล้วจ้ะ ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ละจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปใหม่มื้ออื่นจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า